อันนี้แทบไม่เชื่อเลยนะครับว่าอันนี้จะเป็นโตเกียวที่ไส้ทะลักนะฮะ โอ้โห มันอร่อยยิ่งกว่า สวัสดีครับไปกับฉันโกวินมีนะครับ วันนี้มีจะพาไปกินโตเกียวที่แบบเธอรู้สึกเหมือนฉันไหมว่าไส้มันเยอะมาก วันนี้นะครับหมิวสั่งไป 3 ไซส์เลย ไซส์ 10 บาท ไซส์ 20 บาท และไซส์ 30 บาทนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าจุกจุกไส้แน่นๆ เน้นๆหมิวจะบอกเลยนะครับว่าโอ้โห แบบลูกค้าเขาเยอะมากๆเลยอะ่ะ ป้าขายดีมากๆเลยนะฮะ ฉันรอรุ้นตัว 30 บาทนี้แหละ คือมันใหญ่มากๆเลย ฉันสั่งไส้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เออ ก็คือเขาใส่แบบอะไรนะเขาเรียกอะพริกเผาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีหมูหยอง มีอะไรก็เยอะแยะมากมาย แล้วเขาก็ใส่ซอสนู่นนี่นั่น โอ้โห แบบ แต่มันก็เลิศมากๆเลย ไส้ทะลักไส้ไข่เนี่ยเขาใส่5ฟองกันเลยนะเธอทุกคน คือจุกๆกันแน่นๆไปเลย ก็คือแบบแต่มันออกมาคืออร่อยมาก เขาเรียกว่าอะไรนะ เนื้อนุ่ม ข้างในนุ่ม กรอบนอกนุ่มใน เออ เนี่ยแล้วก็ซอสฉันก็ใส่แบบเป็น3จึกเลยอะ่ะ มันเข้ากันมากๆเลยนะ แต่ช็อตเด็ดก็คืออี10 บาทนี่แหละที่แบบเนื้อไส้เค็มใส่อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ โอ้โหแบบจึ้งมาใส่ไส้กรอก เอออันนี้คือแบบมันจึ้งมากเขาบอกว่าเป็น signature เลยนะฮะ แต่เราลองชิมตัว 30 บาทแล้วคือมันอร่อยมาก อร่อยจริงๆนะฮะ แล้วก็แบบโอ้โหจึ้งมาก แล้วราคาไม่แพงด้วยนะ ฉันจะบอกให้ถ้าใครมานะ มันจะเป็นทางเข้าฟาร์มจระเข้อะทุกคน แล้วมันจะมีโลตัสอ่ะ เออ เข้าตรงแถวๆนั้นแหละ ฉันก็สั่งไปแล้วก็มีลูกค้ามารอคิวแบบเยอะมาก ฉันแบบ เออรีบๆทำหน่อยอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบแต่นี้เธอเขาไม่ใช่มีเฉพาะโตเกียวนะเขามีไข่ปิ้งด้วย ซึ่งแบบมี5ฟองนะ แค่10 บาทเอง ซึ่งแบบมันอร่อยจึ้งฉันก็กินมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมอันนี้อันละ35 บาทนะเธอ คือแบบโอ้โห20 บาทหรือ30 บาทวะ คือฉันจำไม่ได้อ่ะ แต่ว่ามันเลิศมันจึ้งมาก อ๋อ อันนี้คือ20 บาทแล้วเธอขนาด20 บาทก็แบบใหญ่กว่าหน้าฉันอีกแล้ว เธอคือแบบมันจึ้งมาก ฉันก็ได้กินไปเรื่อยๆ เพราะว่าฉันหิวข้าวเนาะเธอ เพราะว่าวันนี้ฉันไม่ได้กินข้าวเลย ฉันก็กินไปเรื่อยๆ แต่มันอร่อยมาก แล้วก็มีลูกค้ามาสั่ง3อัน20 บาท เธอ คือแบบเธอเขาเอาอะไรมาจากไหนวะอะไรอย่างเงี้ยฉันก็คิดคิดคิดคือไส้แบบไส้ทะลักมาก คือเขาเน้นๆ เธออ่ะดูเนี้ยคือ3อัน20 บาท ดูสีไส้เขาแบบ โอ้โหถมถมถม เธอฉันไม่อยากจะคิดเลยอ่ะ เออ คือมันคุ้มมากๆเลยนะนี่เห็นไหมซอสนู่นซอสนี่ใส่พริกโถพริกไทยอะไรเงี้ย คือมันจึ้งมันอร่อยจริงๆนะฮะทุกคนทุกคนต้องมาลองชิมได้เลยนะครับเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้นะ ทุกคนจ๋าอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ เนี่ยเห็นไหม เขาก็ผ่อนผ่อนผ่อนเขาก็พักพักพักไปไอ้เราก็ถ่ายถ่ายไป แล้วเราก็แบบกินของเราของเรายังไม่หมดอ่ะพวกของเรา อะไรนะสั่ง3ชิ้นเลยอ่ะทุกคนจ๋าเห็นไหมชิ้นนี้คือชิ้นละ30 บาทเธอ คือเนื้อแบบไส้เน้นๆโอ้ คือมันรสมันจึ้งมันอึ้งมากเลยกินยังไงกินจะหมดเนี่ยอันนี้คืออันที่2ของฉันนะ คือมันแบบใหญ่กว่าแขนฉันใหญ่กว่าหน้าฉันใหญ่กว่าทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบรรยากาศก็คือมอเตอร์เวย์ <laughs> คือมอเตอร์เวย์มากๆเลยอะเธอแต่มันอร่อยมากเธอฉันพูดอะไรเยอะไม่ได้นอกจากคำว่าอร่อยและได้เยอะและคุ้มโอ้โห แล้วฉันจะบอกเลยนะครับว่าป้ากับลุงนี่คือน่ารักมากๆเลยแนะนำฉันทุกอย่างอันนู้นอันนี้แบบอันนั้นอร่อยอันนี้ไม่อร่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือแบบน่ารักมากๆเลยนะฮะแล้วหมิวก็ได้สอบถามว่าป้าเปิดกี่โมงเขาก็บอกว่าเปิดประมาณบ่าย3 โมงอะไรประมาณนี้ครับถึงประมาณ3 ทุ่มหรือถ้าหมดก่อนเขาก็ปิดก่อนนะครับแต่ส่วนมากก็จะปิดก่อนนะลูกค้าจ๋าเพราะฉะนั้นมาบ่าย3 โมงเป็นต้นไปคือเลิศ ถ้าใครมาพัทยาแล้วไม่มาร้านนี้คือพลาดนะโตเกียวคือจึงไส้ทะลักแบบฉ่ำๆราคาไม่โดดราคาถูกมากทุกคนจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ